สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox Arise Crossover กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเรามีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะฮะเมื่อคืนตอนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยทางตัวเกมนั้นเขาได้อัปเดตตัวของเกมเนี่ยเพิ่มเติมมาอีกนะครับผมอาจจะมีการปรับนะฮะในเรื่องของบางส่วนนี้หน่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มเนื้อหาคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้เล่นกันเพิ่มขึ้นนะฮะมีอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามานะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Roblox Arise Crossover กันด้วยนะฮะ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level 5 Channel กันด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยได้มีการเพิ่มบอสโลกเข้ามาใหม่นะครับผมภายในเกมทั้งหมด 5 ตัวนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่นะครับผมเมืองของนารูโตะนะครับผมซึ่งจะมีตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นอุจิวะอิทาจิหรือเปล่า ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะฮะน่าจะเป็นนารูโตะหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าเท่าที่เล่นเนี่ยก็ยังขาด1ตัวนะครับผมส่วนตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวของไอเซนนะครับผมอยู่เมืองของบริสนะฮะตัวที่3เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวของนิปปอนซิตี้นะครับอาจจะเป็นตัวของอันนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะถัดมาตัวที่4นะครับผมตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นดราก้อนซิตี้นะครับผมจะเป็นตัวของเบจิต้านะครับแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยจะเป็นตัวไอเลียนนะฮะจากตัวของเมืองคินดามะนะครับผมอ่ะทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน World Boss แล้วก็ยังมีนะครับผมส่วนที่เพิ่ม dungeon นะฮะจากกุญแจเนี่ยทั้งหมด 6 dungeon อย่างที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะอ่ะซึ่งกุญแจนี้เนี่ยก็จะมีตัวของเมือง Hunter Key นะครับที่ drop พ่อของซองจินวู Lucky Key นะครับผม Leveling Key Mori Key XZ4 นะครับผมแล้วก็ตัวของ Bram Key นะครับผมทุกตัวละครที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็มีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมอ่ะนี่ตามนี้เลยนะฮะ Leveling Key เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวของ Bram เนี่ยก็จะเป็นตัว S นะครับผมมัดอาคี Lucky Kingdom เนี่ยเหมือนว่าจะยังจับไม่ได้นะครับผมเป็นคอของแอสตานะฮะส่วนของโมลี่เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะลงไปตีผ่าน quest แล้วก็ลืมนะครับผม X City เป็นกาโร่นะครับผม Hunter City เนี่ยก็จะเป็นตัวของพ่อของซองจินวูนะฮะซึ่งจะมีการอัปเดตเข้ามาภายในเกมนะครับผมและแน่นอนว่านอกจากตัวของ World Boss ทั้ง 5 ตัวแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวของกุญแจทั้ง 6 ดอกแล้วเนี่ยมาพร้อมกับ quest ใหม่ด้วยนะครับที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำนะฮะซึ่งต้องทำอะไรบ้างนะฮะต้องลง dungeon นะครับผมทุก dungeon นะฮะให้ผ่านรวมถึงการ craft กุญแจ dungeon นั้นๆด้วย เราจะได้รับตัวของ EXP ต่างๆ เศษกุญแจแล้วก็กุญแจของ dungeon นั้นๆ มาทั้งหมด 3 อันนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่นี่ Lucky Kingdom XZ นะครับผมอ่ะ XZ นะฮะแล้วก็ Mori Town นะครับผม Hunter City นะฮะมีตัวของ Bram นะครับผมแล้วก็ Leveling นะฮะและตัวของ World Boss ที่เราเนี่ยจัดการได้นะฮะก็จะมี quest เพิ่มเติมด้วยนะครับผมทั้งหมด 5 quest ด้วยกันนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับตัวของ rune ของเมืองนั้นๆ EXP ส่วนหนึ่งนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยทั้งหมด 11 quest ด้วยกันทำให้ EXP เราเนี่ยค่อนข้างที่จะอัพเยอะมากนะครับอย่าลืมนะฮะทุกครั้งที่กด quest เนี่ยให้ทำการกินน้ำยา EXP ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้รับ EXP คูณ 2 จากการกด quest นะฮะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการกดรับ quest ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่า EXP เราเนี่ยพุ่งๆแน่นอนนะครับผมแป๊บเดียวเนี่ยเลเวลก็น่าจะอัพเป็น 10 10เลเวลแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่รับให้ดูเลยละกันนะฮะว่าเลเวลเนี่ยมันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม นี่นะฮะอ่ะนี่นะครับผมนี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรานั้นทำ quest ทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมีตัวของ quest ใหม่เพิ่มเติมให้เรามาด้วยนะครับผมซึ่งจะมี quest 2 quest นะฮะก็คือ quest Conqueror of Legend นะฮะให้เราเนี่ยจัดการตัวของบอสโลกให้ครบทั้งหมด 50 ตัว จะได้ตัวของ Vegeta Rank N ระดับ Mythical ด้วยนะครับผมจำนวน 1 ตัวนะครับแล้วก็ของเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับกับอีก quest หนึ่งนะครับผม Key Master นะครับให้เราเนี่ยทำการลง dungeon ทุก dungeon นะฮะให้ครบอย่างละ 5 อันนะครับผมและจะได้ตัวของ Garo Rank N นะครับถือว่าเป็น quest ที่ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับส่วน quest Hunter City เนี่ยถ้าหากว่าตีไม่ผ่านก็ให้เพื่อนเนี่ยช่วยตีก็ได้นะครับผมแถมถ้าหากว่าทำ quest 2 quest นี้เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ตัวของฉายาใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับฉายาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม 2 อันนะครับซึ่งจะมีฉายาที่ชื่อว่า World Boss นะครับผมแล้วก็ตัวของ Key Dungeon นะฮะซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นฉายาที่บวกอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูกันก่อนละกันเนาะเพราะว่า quest ของพี่เนี่ยยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของอัปเดตแรกนะครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นการ nerf นะฮะหนึ่งในตัวละครของเงาเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายมากนะครับเพราะว่าตัวละครของแมกมาเนี่ยได้ทำการโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยแมกมานะครับผมโดน nerf นะครับผมในส่วนของการโจมตีนะครับผมต้องโจมตีครบ 10 ครั้งก่อนนะครับถึงจะปล่อย ultimate ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องตีเพียงแค่ 7 ครั้งนะครับผมทำให้แมกมาเนี่ย damage เนี่ยค่อนข้างหายไปเยอะนะครับแต่ก็จะแลกมากับอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือแอนิเมชันในการออก ultimate เนี่ยจะลดลงนะครับผมอีก 0.25 วินาทีเหลือ 0.75 วินาทีนะครับจากที่ผมลองทดสอบแล้วเนี่ยแมกมานั้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยอ่อนกว่าตัวของสโนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะสับตรงนี้เนาะถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็จะเพิ่มในเรื่องของระดับของตัวละครเนี่ยระดับใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเห็นซองจินอูแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีตัวของระดับที่ชื่อว่าโมนาสนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของระดับใหม่นะครับซึ่ง2ตัวละครที่ขึ้นเป็นระดับโมนาสเนี่ยจะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือตัวของซองจินอูนะครับพื้นออกฟ้าฟ้าหน่อยนะครับผมระดับโมนาดเนาะกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของสโนนะครับผมอันนี้เลยนะครับมีเพียงแค่2ตัวละครเท่านั้นที่เป็นระดับโมนาดณตอนนี้นะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการ buff ทุกอย่างให้มีความ balance มากขึ้นนะครับก็เรื่องของ World Boss เนี่ยก็จะปรับให้ตัวของเงา World Boss นั้นเริ่ม drop ตั้งแต่ rank C นะครับในกรณีที่ผู้เล่นใหม่นะครับไปทำการตี World Boss นะครับผมแล้วก็รับของจาก World Boss เนี่ยได้เพิ่มยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องแลกมากับการที่ตัวของ World Boss นั้นนะครับผมจะมีเลือดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ World Boss เกิดพอดีนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูหน่อยละกันนะครับผมกินดามาซิตี้นะฮะ อ่ะบินไปเลยนะครับผมกินดามาซิตี้เกาะก็จะอยู่ทางนู้นเลยเนาะ นอกจากการ buff เลือดของ World Boss ที่เพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกอีกอย่างนึงนะครับผมว่ามันจะ buff ในตัวความเก่งกาจของเงาเพิ่มเติมด้วยนะฮะซึ่งเงาทุกอย่างที่ได้รับจาก World Boss เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของนารูโตะเอ่ยไอเซนเอ่ยนะครับผมตัวของฟอสเอเลียนหรือว่าเบจิต้าเนี่ยก็ได้รับการ buff ขึ้นมาอย่างเต็มที่เลยนะครับทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับระดับ damage เนี่ย 4.70 SH ในตัวของระดับ G นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสโนเนี่ยก็คือต่างกันไม่มากเลยเห็นไหมต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับเปรียบเทียบกับแมกมาเนี่ยก็คือต่างกันแค่นิดเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวอย่างกาโร่เนี่ยก็ 4.34 แล้วนะครับผมอ่ะตัวของฟอสก็ 3.93 นะครับผมนี่ไอเซนเนี่ยก็ 3.46 นะครับผมตัวของ S ก็ 3.41 นะฮะพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยได้มีการ buff เพิ่มมากขึ้นแต่ตัวที่ได้รับ buff มากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นตัวของเจ้าชายแห่งชาวไซย่าเลยนะครับผมตัวของเบจิต้านั่นเองนะครับ buff มาค่อนข้างโหดมากเพราะว่าเปลี่ยนระดับนะครับผมจากตัวของ Legendary กลายเป็น Mythic ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและ damage เนี่ยต้องบอกตามตรงว่า DPS เนี่ยเทียบเท่ากับพ่อของซองจินวูเลยนะครับผมทำให้ตัวของเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครระดับ top ในเกมแล้วนะครับผมถ้าหากว่าเรานับแค่ rank N นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย rank N บวกนั้นก็ยังเก่งที่สุดก็คือตัวของพ่อของซองจินวูนั่นเอง เพราะว่าตัวละครที่ขึ้น N บวกก็ยังมีเพียงแค่ 2 ตัวในเกมนี้นะครับก็คือคุณพ่อแล้วก็ลูกชายนั่นเองนะครับแต่ลูกชายเนี่ยก็ยัง damage น้อยกว่าพ่อนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะที่มีการ buff แล้วก็การ nerf การปรับ balance นะครับผมในตัวของเกม Roblox Arise Crossover นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะพูดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับหอคอยร้อยชั้นเนี่ยผมไปล่าเจ้าตัวของยักษ์แดงหรือว่าตัวของแมกมาเนี่ย3 ชั่วโมงติดกัน ผมไม่ได้ยักษ์แดงสักตัวเลยนะครับไม่รู้ว่าสกัดยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันไว้หน่อยละกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าคลิปอัปเดตนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Roblox Arise Crossover กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ